สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับช่อง rabby tella กันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้แอดก็จะมาสปอยซีรีส์เรื่อง รักนำทางไปหาเธอ เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นไปติดตามการสปอยได้เลยค่ะ พอรู้ว่าเด็กๆรู้จักกัน บทสนทนาของผู้ใหญ่ก็ยิ่งสนุกมากขึ้นไปอีก ต่างฝ่ายต่างอวดลูกตัวเอง บ้านกู้หลานก็บอกว่า กู้หลานตั้งใจทำการบ้านขยันอ่านหนังสือพ่อของเจียงเจียก็บอกว่า ลูกสาวของตนเป็นเด็กน่ารักนิสัยเรียบร้อย แต่พอปล่อยกู้หลานกับเจียงเจียไว้ในห้องของกู้หลาน สองคนก็เริ่มทะเลาะกันทันที เจียงเจียจะเปิดคอมของกู้หลาน แต่กู้หลานจำได้ว่าเขาแต่งรูปตัวเองกับเจียงเจียค้างไว้ กู้หลานปรีเข้าไปเอามือปิดตาเจียงเจีย และปิดหน้าต่างออกได้สำเร็จ นั่นทำให้เจียงเจียเข้าใจผิดว่าผู้ชายแบบเขาต้องดูอะไรแบบนั้นแน่ๆเลยกู้หลานปฏิเสธว่าไม่ใช่ และเขาจะไม่ให้เจียงเจียเล่นคอมเขาแล้ว เสียงทะเลาะของคนสองคนดังเล็ดลอดออกมานอกห้อง ช่วงเวลาปิดเทอมได้ผ่านพ้นไป ถึงเวลาของเทอมใหม่ พ่อกับแม่กู้หลานบอกว่า เขาอยากจะขอกู้หลานไปเป็นผู้ช่วยอาสาสมัครช่วงไข้หวัดระบาด พ่อกับแม่อธิบายว่ามันไม่ได้หนักหนาขนาดนั้น ก็แค่ไปช่วยเฉยๆ กู้หลานถามพ่อกับแม่ว่าไปนานแค่ไหน พ่อแม่ตอบว่าอย่างมากก็ครึ่งเดือน ถ้านานหน่อยก็1 เดือนกว่า กู้หลานไม่อยากให้พ่อกับแม่กังวล เขาจึงแสดงท่าทีสดใสออกมาบอกว่าไม่เป็นไร พ่อกับแม่ไปช่วยคนแบบนี้ จะได้ออกทีวีด้วย เขาจะได้เอาไปอวดเพื่อนๆ ทั้งที่ในใจนั้น กู้หลานไม่อยากให้พ่อกับแม่ไปเสี่ยงอันตรายเลย ช่วงนี้กู้หลานเลยต้องอยู่บ้านคนเดียว เขามีเวลาส่งข้อความไปป่วนเพื่อนแต่ละคน แต่จู่ๆก็เงียบหายไป เล่นเอาทุกคนเป็นห่วง กวนฟางโทรหาเจียงเจีย บอกให้เธอช่วยไปดูกู้หลานหน่อย แล้วเดี๋ยวเขาจะตามไป เมื่อเจียงเจียไปถึง กู้หลานมีไข้ ไม่รู้ว่าเป็นไข้หวัดที่กำลังระบาดอยู่หรือเปล่า เจียงเจียโทรหากวนฟาง ถามเขาว่าอีกนานแค่ไหนกว่าจะถึง กวนฟางตอบว่ารถติดคงอีกสักพัก เจียงเจียเลยต้องเป็นพยาบาลจำเป็น เช็ดตัวให้กู้หลานไปก่อน เจียงเจียนั่งเฝ้ากู้หลานและเผลอหลับไป จนเมื่อกู้หลานตื่น เขาเห็นว่าเจียงเจียอยู่ที่นี่ เขายิ้มออกมา เจียงเจียเกือบหน้าขมำเตียง โชคดีที่กู้หลานประคองใบหน้าเธอได้ทัน แต่นั่นก็ทำให้เจียงเจียตื่น กู้หลานถามเธอว่ามาได้ยังไง เจียงเจียตอบว่ากวนฟางเป็นห่วงก็เลยใช้ให้เธอมาดูเขา ถ้าไม่ใช่ว่าเราบ้านใกล้กัน เขาคงถูกไข้เผาสมองไปแล้วล่ะ ระหว่างนั้นมีเสียงเคาะประตูดังขึ้น เจียงเจียคิดว่ากวนฟางคงมาแล้ว เธอกำลังจะเดินไปเปิดประตู แต่ขาดันชา ทำให้เธอล้มใส่ตัวกู้หลานเต็มๆ เมื่อตั้งสติได้ก็รีบไปเปิดประตูให้กวนฟาง กวนฟางจัดการเก็บข้าวของของกู้หรานใส่กระเป๋า เขาจะพากู้หรานไปอยู่บ้านเขาด้วย ในระหว่างที่พ่อกับแม่กู้หรานไม่อยู่ กู้หรานยืนคุยโทรศัพท์กับแม่ตรงระเบียงบ้านกวนฟาง แม่ต่อเวลาขออยู่ที่ค่ายอาสาสมัครอีก2 อาทิตย์ เจียงเจียดูออกว่ากู้หรานกำลังไม่สบายใจ เธอจึงปลอบใจเขา กู้หรานบอกว่า แม้แต่เจียงเจียยังดูออก แต่พ่อกับแม่เขากลับมองไม่ออกเลย ลึกๆแล้ว เขารู้สึกน้อยใจที่พ่อกับแม่ไม่ค่อยมีเวลาให้เขา พวกท่านเห็นคนไข้สำคัญกว่าเขา ตอนเขายังเด็กพวกท่านทำโอทีทุกวัน ทุกๆวันเขาต้องอยู่บ้านคนเดียว ตอนที่เขาไม่มีความสุขก็จะหลบอยู่ที่มุมมุมหนึ่งในบ้าน จินตนาการว่าพวกท่านเลิกงานกลับมาบ้านแล้วไม่เห็นเขา มีท่าทางร้อนรนใจ แต่ว่าตอนที่เขาหลับและตื่นขึ้นมา พวกท่านก็ยังไม่กลับมา นั่นทำให้เขาทำได้แค่กอดหมอนนอนลงบนเตียงอีกครั้ง จนถึงตอนนี้พวกท่านก็ยังไม่รู้ว่าเขาเคยเล่นเกมซ่อนแอบกับพวกท่านหลายต่อหลายครั้ง เขาเป็นฝ่ายแอบที่ชนะมาโดยตลอด เขาอยากแพ้สักครั้งหนึ่ง เจียงเจียบอกว่าวันนี้กู้หรานแพ้แล้ว เพราะเธอหาเขาเจอ กู้หรานหัวเราะออกมา ดูท่าเขาจะสบายใจขึ้นแล้ว เจียงเจียบอกเขาว่าเขาเหมาะกับรอยยิ้มมากกว่านะ เนื่องจากเตียงของกวนฟางเล็กเกินไป คืนนี้สองหนุ่มเลยต้องปูฟูกนอนกับพื้น ทะเลาะกันและก่อกวนกันทั้งคืน เช้าวันต่อมากวนฟางถึงกับส่งข้อความถามพระเอกว่าทนกู้หรานมาได้ยังไงตั้งนาน กู้หรานเองก็ส่งข้อความฟ้องพระเอกว่า ตอนกลางคืนกวนฟางนอนกรนเหมือนเสียงประทัดเลย สองหนุ่มต่างป้ายสีกันไปมา และบอกให้พระเอกมาจัดการอีกฝ่ายเดี๋ยวนี้ พระเอกหัวเราะออกมา แต่เขาไม่ได้เลือกไปหาสองหนุ่มในทันที เขาไปหานางเอกแทน พระเอกเห็นโมเมนต์วีแชทนางเอก เธอพิมพ์ข้อความไว้ว่า ตื่นมาแน่นจมูกมากเลย ไม่ใช่แค่ไม่มีฮีเตอร์ แต่ถุงทำความร้อนก็ยังพัง ตอนนี้เธอนอนกอดผ้าห่มตัวสั่นมาก เมื่อไปถึงบ้านนางเอก พระเอกก็ส่งข้อความบอกให้เธอมาเปิดประตู นางเอกเดินไปเปิด แต่เธอกลับไม่เห็นพระเอก เธอหันหลังเห็นเพียงถุงยาที่พระเอกทิ้งไว้ให้ พระเอกโทรหานางเอก เขาบอกว่า ตอนแรกเขาจะเอายาไปให้กู้หลานที่บ้านกวนฟาง ซื้อมาเกินแถมเป็นทางผ่านพอดี เขาเลยเอามาให้เธอด้วย นางเอกถามพระเอก ที่หนึ่งอยู่ทางทิศใต้ อีกที่หนึ่งอยู่ทางทิศเหนือ มันคนละทิศกันนะ ที่บอกว่าทางผ่านน่ะ ทางผ่านหัวใจหรือเปล่า พระเอกอธิบายว่า บ้านของนางเอก อยู่ระหว่างร้านยากับบ้านของกวนฟาง นางเอกตอบเขาว่าเข้าใจแล้ว เธอรู้ว่าเขาปากกับใจไม่ตรงกัน พระเอกเอายาไปส่งที่บ้านกวนฟาง และถูกกักตัวไว้ที่นั่น จะกลับบ้านก็กลับไม่ได้ ถูกกู้หลานล็อกตัวเอาไว้ กู้หลานบอกว่า ตั้งแต่5 ขวบเขาก็ไม่เคยนอนกับคนอื่นอีกเลย ไม่นานแม่ก็โทรมาหากู้หลานอีกครั้ง บอกข่าวดีว่าพ่อกับแม่จะกลับบ้านแล้ว คืนนี้สามหนุ่มนอนก่อกวนกันทั้งคืน เป็นพระเอกที่แอบลุกออกจากห้องไปส่องบ้านนางเอกทางหน้าต่าง ดูว่าเธอหลับแล้วหรือยัง พระเอกโทรหานางเอกบอกให้เธอรีบนอน นางเอกถามพระเอกกลับบ้างว่าเขาล่ะนอนหรือยัง พระเอกโกหกว่าเขากำลังจะนอนแล้ว ทั้งที่ความจริง เขายืนมองหน้าต่างห้องนางเอกอยู่ ในวันนี้มีอาจารย์คณะจิตวิทยาจะมาบรรยายที่โรงเรียน กวนฟางถามพระเอกกับกู้หลานว่าจะไปฟังไหม กู้หลานตอบว่าไม่ไป น่าเบื่อจะตาย กวนฟางเลยบอกว่าเจียงเจียจองที่เอาไว้ให้พวกเราแล้ว จะบอกให้เธอจองน้อยลงที่นึงก็แล้วกัน วินาทีที่ได้ยินชื่อเจียงเจีย กู้หลานเปลี่ยนใจทันทีหลังฟังกันบรรยายเสร็จ ทุกคนก็ไปซื้อขนม กู้หลานเป็นคนเลี้ยง เนื่องจากการแข่งขันวิชาการคราวก่อน เขาเป็นผู้ชนะ วันนี้กู้หลานอารมณ์ดีทั้งวัน ระหว่างที่เขาพระเอกและกวนฟางกำลังเดินกันอยู่ กู้หลานมองเห็นผู้หญิงสองคนเดินผ่านหน้าเข้าไป เขาชี้ให้พระเอกกับกวนฟางดู เขารู้สึกว่ากิ๊บหนีบผมของเธอสวยมากเลย เจียงเจียก็มีแบบนี้เหมือนกันเป๊ะ แต่เขาคิดว่าพอเจียงเจียติดแล้วน่ารักกว่าผู้หญิงคนนั้นเยอะ พระเอกกับกวนฟางหันมามองกู้หลานพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมาย กู้หลานเห็นแบบนั้นจึงแก้ตัวว่า เขาบอกว่าเจียงเจียหน้าใหญ่กว่าพอติดแล้วเหมาะกว่ามากไม่มีอะไรเลย เย็นของวันนี้ทุกคนเดินกลับบ้านพร้อมกันเว้นแต่เจียงเจีย นางเอกบอกว่าเจียงเจียไปที่ห้องรุ่นพี่เชียนอุย กู้หลานได้ยินแบบนั้น เขาเลยบอกทุกคน เขาเพิ่งนึกขึ้นได้ เขาลืมการบ้านไว้ในห้องเรียนไม่ได้หยิบมา กู้หลานบอกให้ทุกคนกลับก่อนได้เลยไม่ต้องรอเขา เจียงเจียแอบเข้าไปในห้องเรียนของรุ่นพี่เชียนอุย เธอตั้งใจที่จะนำขวดโหลใส่ดาวที่พับไว้มาให้เขา แต่เธอไม่รู้ว่าเขานั่งโต๊ะไหน เลยเดินอ่านชื่อบนสมุดนักเรียนแต่ละโต๊ะ ไม่นานจู่ๆกู้หลานก็เปิดประตูเข้ามา เจียงเจียตกใจ กู้หลานแกล้งพูดเสียงเข้ม พอเจียงเจียรู้ว่าเป็นเขา เธอจึงต่อว่าเขา กู้หลานถามเจียงเจียว่าบื้อหรือเปล่า เอาของมาให้คนอื่นและไม่ยอมเขียนชื่อ เขาจะรู้ได้ยังไงว่าใครเป็นคนมอบให้ เจียงเจียตอบว่าเธอไม่ได้อยากให้เขารู้จักตัวตนเธอ เธอแค่ต้องการส่งของให้เขาก็พอแล้ว กู้หลานบอกว่าเธอขี้ขลาด เจียงเจียพูดกับเขา เขาไม่มีคนที่ชอบสักหน่อยจะไปรู้อะไร ระหว่างนั้นมีผู้หญิงสองคนเดินเข้ามาในห้อง กู้หลานกับเจียงเจียจำต้องหาที่หลบ พวกเขามุดลงใต้โต๊ะ เจียงเจียจับแขนกู้หลานไว้แน่น ทำให้กู้หลานรู้สึกตื่นเต้นและใจสั่นเป็นอย่างมาก หลังจากนักเรียนหญิงสองคนนั้นออกไปแล้ว เจียงเจียก็วางขวดโหลใส่ดาวตั้งไว้บนโต๊ะของรุ่นพี่ เธอดันทำสมุดหนังสือของรุ่นพี่หล่น กู้หลานเข้ามาช่วยเก็บ ทั้งสองคนเห็นใบคำร้องขอรับรองผลการเรียน เพื่อไปเรียนต่อต่างประเทศของรุ่นพี่เชียนวี วันต่อมาอาจารย์ในชมรมก็ประกาศให้ทุกคนได้รู้กัน เรื่องที่รุ่นพี่เชวนหวีจะไปเรียนต่อต่างประเทศ รุ่นพี่บอกทุกคนว่าพ่อแม่ของเขาต้องย้ายงาน เป็นเหตุจำเป็นที่เขาต้องย้ายโรงเรียน รุ่นพี่กล่าวบอกลาทุกคนในห้อง นางเอกปลอบใจเจียงเจีย เจียงเจียบอกนางเอกว่าเธอไม่มีเวลาแล้ว จริงๆ เธอได้เขียนจดหมายฉบับหนึ่งถึงรุ่นพี่เชวนหวี นางเอกกับเจียงเจียกำลังนั่งอ่านเนื้อหาของจดหมาย นางเอกชื่นชมเพื่อนว่าเขียนได้ดีมาก ในตอนนั้นจู่ๆหัวหน้าก็โผล่มา เรียกเก็บสมุดการบ้าน สองสาวตกใจรีบปิดสมุด และดันยื่นสมุดที่มีจดหมายสารภาพรักซ่อนอยู่ให้หัวหน้า หัวหน้าห้องนำสมุดเล่มนั้นส่งไปพร้อมการบ้าน พอรู้ตัวสองสาวก็รีบวิ่งออกจากห้องเรียนตามเอาสมุดคืน แต่ไม่ทันแล้ว เพราะอาของพระเอกกำลังตรวจการบ้านอยู่ นางเอกบอกเจียงเจียว่าไม่เป็นไร ให้ทำใจร่มๆเอาไว้ อาของพระเอกตรวจการบ้านผัดวันประกันพรุ่งอยู่แล้ว พวกเราค่อยมาดูตอนเที่ยงก็ได้ พระเอกกับเจินซินมาเอากระดาษข้อสอบในห้องพักครู เจินซินแอบดูคะแนนของนางเอกและนินทาว่าคะแนนแย่มาก พระเอกเลยพูดกับเธอ ถ้าหากเป็นตัวเธอบ้าง คงไม่อยากให้คนที่ไม่เกี่ยวข้องมาเปิดดูคะแนนตัวเองตามใจชอบมั้ง เจินซินก็ยังไม่หยุดนินทานางเอก นอกจากนี้เจินซินยังเห็นจดหมายสารภาพรักที่อยู่ในสมุดของนางเอก เธอหยิบมันเอามาอ่านให้พระเอกฟัง พูดกับพระเอกว่านางเอกกำลังเขียนจดหมายรักให้คนอื่น พระเอกบอกเจนซินว่านั่นมันเป็นเรื่องส่วนตัวของนางเอก พระเอกรู้สึกรำคาญเจนซินมาก พูดกับเธอว่าถ้าไม่ช่วยก็กลับไปเถอะ พระเอกคิดว่านางเอกเขียนจดหมายสารภาพรักคนอื่นจริงๆ ดังนั้นวันนี้ทั้งวันเขาจึงมีท่าทางห่างเหินกับเธอ ยิ่งเห็นว่านางเอกยืนคุยอยู่กับผู้ชายคนอื่น พระเอกก็ยิ่งไม่พอใจ แต่เขาก็ไม่ได้พูดอะไรออกไป ถึงจะเป็นแบบนั้น นางเอกก็รับรู้ได้ว่าพระเอกเปลี่ยนไป หลังเลิกเรียนในตอนที่เดินกลับบ้านพร้อมกัน นางเอกนึกขึ้นได้ หรือว่าพระเอกจะเข้าใจผิดเรื่องจดหมายฉบับนั้น นางเอกถามพระเอก เขาคงไม่ได้เห็นของที่เธอเก็บเอาไว้ในสมุดการบ้านและเกิดหึงขึ้นมาใช่ไหม พระเอกตอบว่าไม่ใช่ นางเอกจึงตอบว่าพระเอก ติวหนังสือด้วยกันมาตั้งหลายครั้ง เขายังจำแม้แต่ตัวหนังสือของเธอไม่ได้ น่าเสียใจจริงๆ งั้นเธอขอลงโทษ ให้เขากลับไปอ่านสมุดโน้ตของเธอให้ละเอียดกว่านี้ก็แล้วกัน ครั้งหน้าต้องจำให้ได้ด้วย หลังพูดจบนางเอกก็วิ่งกลับบ้าน พระเอกกลับมานั่งอ่านสมุดโน้ตของนางเอก จดหมายที่เขาเห็นไม่ใช่ลายมือของเธอจริงๆ เขานั่งยิ้มน้อยยิ้มใหญ่อย่างอารมณ์ดี วันต่อมาเจียงเจียได้เจอรุ่นพี่เชียนอุ๋ยอีกครั้ง เธอถามเขาว่าอีกไม่นานก็จะไปแล้วใช่ไหม รุ่นพี่ตอบว่ายังเหลือเวลา2 สัปดาห์มั้ง รุ่นพี่ยังได้ให้ตั๋วเข้าชมการแสดงของเขา1ใบ เขาบอกว่าเขามีการแสดงอีก1ครั้งก่อนจะไปต่างประเทศ ถ้ามีเวลาก็ให้เจียงเจียไปดูได้ ถือว่าเป็นการบอกลา ตอนแรกเจียงเจียคิดว่ารุ่นพี่คงให้ตั๋วกับเธอแค่คนเดียว แต่พอไปถามเพื่อนๆในแก๊ง ปรากฏว่าทุกคนได้รับหมดเลย เย็นของวันนี้เจียงเจียกลับมาค้นเสื้อผ้าในตู้ มีชุดน่ารักอยู่หลายชุด แต่รองเท้าที่เธอใส่ไม่เข้ากับชุดเลย เจียงเจียโทรชวนนางเอกไปซื้อ แต่นางเอกบอกว่าเสาร์อาทิตย์นี้เธอไม่ว่าง เธอมีติวกับพระเอก ให้ลองชวนกวนฟางดู พอโทรหากวนฟาง กวนฟางกลับบอกว่าไม่ว่าง ดังนั้นในวันต่อมาคนที่ไปเป็นเพื่อนเจียงเจียเลยกลายเป็นกู้หลานแทน เพราะเขาว่างที่สุด เจียงเจียได้ส้นสูงมาคู่หนึ่ง กู้หลานดูออกว่ารองเท้าคู่นี้ คงตั้งใจมาเลือกเพื่อจะใส่ไปดูการแสดงของรุ่นพี่เชียนอุ๋ยสินะ เจียงเจียพูดกับเขา รู้แล้วยังจะถามอีก กู้หลานมีสีหน้าสลดลง จากนั้นเจียงเจียก็หันมาขอบคุณเขาที่มาเดินเล่นกับเธอนานขนาดนี้ ไม่มีใครอดทนเธอได้ขนาดนี้มานานแล้ว เธอดีใจมากเลย กู้หลานยิ้มออกมาแล้ววิ่งตามเจียงเจียช่วยถือของให้เธอ เจียงเจียแต่งตัวสวยเพื่อไปดูการแสดงของรุ่นพี่เชียนอุย กู้หลานกับกวนฟางถึงกับมองตาค้าง เพราะไม่เคยเห็นเจียงเจียแต่งตัวแบบนี้มาก่อน กวนฟางบอกให้เจียงเจียคายเพื่อนของเขาออกมาเดี๋ยวนี้ หลังพูดติดตลกเสร็จ ทั้งสามคนก็เดินเข้าไปนั่งดูการแสดง กู้หลานถามเจียงเจียว่าทำไมเธอถึงชอบรุ่นพี่ เจียงเจียตอบว่า ตอนแรกเธอถูกเขาดึงดูดด้วยท่าทางที่ตั้งใจในการเล่นกีตาร์ หลังจากนั้นก็ได้พูดคุยกันถึงรู้ว่าเขาเรียนเก่งแถมนิสัยก็ดี ครั้งนั้นที่กู้หลานติดเล่นบาสไปส่งเธอไม่ได้ เป็นครั้งแรกที่เธอรู้สึกว่าทางกลับบ้านไกลมาก ยังดีที่รุ่นพี่ปรากฏตัวและเป็นคนไปส่งเธอ เธอรับรู้ได้ถึงความอ่อนโยนของเขา อาจเป็นเพราะมีแค่ตอนที่เธออยู่กับรุ่นพี่ ถึงจะมีอารมณ์ที่ทั้งระมัดระวังและน่าประหลาด นั่นทำให้เธอชอบเขา เจียงเจียมองดูรุ่นพี่ทำการแสดงด้วยท่าทางชื่นชม กลับกันทางด้านกู้หลาน สิ่งที่เขาเคยทำให้เจียงเจีย กลับถูกเธอมองข้ามไป วันนั้นเขาไม่ได้ทิ้งเธอ แต่เขาเดินไปซื้อผ้าอนามัยที่ร้านสหกรณ์ให้ต่างหาก พอกลับมาเธอก็ไม่อยู่แล้ว หลังการแสดงจบลง กู้หลานพาเจียงเจียไปหารุ่นพี่เชียนอุย เขามอบพลังให้เธอ ผลักเจียงเจียให้เดินไปหารุ่นพี่ เจียงเจียถามเขาว่าเธอสวยหรือยัง กู้หลานตอบว่าสวยมาก เจียงเจียเอาจดหมายที่เธอเขียนไปให้รุ่นพี่ รุ่นพี่บอกว่าเธอเหมือนกับน้องสาวของเขาเลย ไม่รู้ว่าต่อไปเราจะได้เจอกันไหม แต่เขาขอให้การเรียนของเธอราบรื่น รีบโตเร็วๆ เจอคนที่ใช่คนนั้น เจียงเจียส่งยิ้มให้เขาอย่างประหม่า เธอเองก็ขอให้รุ่นพี่เป็นคนเก่งแบบนี้ต่อไป มีความสุขในทุกๆวัน ได้ยินรุ่นพี่บอกว่าเธอเป็นน้องสาว เจียงเจียเลยเปลี่ยนใจ เธอขอจดหมายฉบับนั้นคืน เธอบอกว่าเธอเขียนคำผิดลงไปเยอะ ไว้มีโอกาสครั้งหน้าจะเขียนให้เขาใหม่ เจียงเจียถูกรองเท้ากัดระหว่างเดินกลับบ้าน กู้หลานเดินมาเอารองเท้าแตะมาเปลี่ยนให้เธอ และยังปลอบใจเจียงเจียจนเธออารมณ์ดีขึ้น วันเวลาดำเนินผ่านไป รุ่นพี่เชียนอุ๋ยได้มาบอกลาทุกคน เจียงเจียมอบดวงดาวดวงที่ 1,000 ให้รุ่นพี่ เธอบอกว่ามันจะนำพาความโชคดีมาให้เขา นางเอกถามรุ่นพี่ว่าเขาจะกลับมาตอนไหน รุ่นพี่ตอบว่าประมาณสิ้นปี เขาหวังว่าครั้งหน้ากลับมาเจอทุกคน ทุกคนจะโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นกว่านี้ กู้หลานแย้งว่าเขาเด็กกว่ารุ่นพี่แค่ปีเดียวเอง อีกอย่างเขาเป็นผู้ใหญ่ตั้งแต่เด็กแล้ว ลองดูสิ ตอนเด็กมีของเล่นชิ้นไหนบ้างที่เขาไม่หลีกให้รุ่นพี่เล่น รุ่นพี่บอกว่าเป็นเพราะกู้หลานไม่ชอบต่างหากถึงได้หลีกให้เขา หากเป็นสิ่งที่กู้หลานชอบจริงๆ ไม่มีทางหลีกให้ได้หรอก รุ่นพี่มองไปที่เจียงเจีย ทุกคนโบกมือลารุ่นพี่ บ่ายวันนี้จะมีประกาศคะแนนสอบปลายภาคออก ทุกคนต่างรีบไปดูคะแนน นางเอกเห็นคะแนนภาษาอังกฤษของพระเอกได้ถึง 95 เธอรู้สึกดีใจกับเขามาก เพราะในที่สุดเขาก็สอบผ่านแล้ว อีกทั้งข้อสอบครั้งนี้หินสุดๆ ส่วนตัวนางเอกนั้น เธอสอบภาษาอังกฤษได้ถึง 137 คะแนน เป็นท็อปของชั้นเรียนเลยก็ว่าได้ ทุกคนในแก๊งทำข้อสอบได้ดีกันหมด ปิดเทอมหน้าร้อนนี้ พวกเขาจึงชวนกันไปเที่ยวไปชวน พระเอกมาขอแม่ไปเที่ยวกับเพื่อนๆ แต่แม่ไม่ยอม แม่อยากให้พระเอกโฟกัสกับการเรียนมากกว่า อีกอย่างคะแนนสอบคราวนี้ พระเอกทำภาษาอังกฤษได้แค่ 95 คะแนน ในขณะที่น้องชายทำได้ไม่เคยต่ำกว่า 130 พระเอกแย้งแม่ ตั้งแต่เขาย้ายมาเรียนที่นี่ เขาไม่เคยทำคะแนนได้แย่กว่าเดิมเลย อีกอย่างเขาแพ้กุ้ง แม้แต่เขาแพ้อะไรหรือชอบอะไร แม่ก็ไม่เคยใส่ใจ โชคดีที่ครั้งนี้มีคุณอาคอยช่วยพูดให้ นางเอกกับคนอื่นๆรอพระเอก อีก1 ชั่วโมงรถก็จะออกแล้ว ทำไมเขาถึงยังไม่มาอีก เมื่อพระเอกมาถึง ทุกคนก็ปรีกันไปขึ้นรถไฟ และเล่นเกมบนรถกันอย่างสนุกสนาน ถ่ายคลิปวิดีโอถ่ายรูปด้วยกัน ไปชวนติดทะเล มีมุมถ่ายรูปสวยๆเยอะมาก ระหว่างที่พวกเขาเดินเล่นกันอยู่ เจียงเจียทำกระเป๋าตังหาย ในนั้นนอกจากเงินของเจียงเจียแล้ว ยังมีเงินของกวนฟางกับกู้หลานอยู่ด้วย ทุกคนพากันออกตามหากระเป๋าตัง เดินย้อนกลับไปตามเส้นทางที่เดินมา แต่สุดท้ายก็หากระเป๋าตังไม่เจออยู่ดี เจียงเจียรู้สึกผิดมาก ทุกคนต่างปลอบใจเธอว่าไม่เป็นไร นางเอกมองเห็นป้ายรับสมัครงานเทศกาลดนตรีไปชวน เธอบอกพวกเขาว่า ในเมื่อไม่มีเงิน พวกเราก็หาใหม่ได้ มาเที่ยวไม่ได้หมายความว่าจะต้องไปที่ไหนที่เดียว ลองสัมผัสประสบการณ์ใหม่ๆก็ดีจะตาย ทุกคนไปสมัครงานที่ว่า เจียงเจียกับกู้หลานได้เป็นคนแจกใบปลิว พวกเขาต้องสวมชุดมัสคอตหมีโปรโมท นางเอกพระเอกและกวนฟางได้เป็นพนักงานยกของ ทีมงานสั่งให้นางเอกเข้าไปเอาของในตึก แต่นางเอกกลับเดินหลงทางในนั้น หาทางออกไม่เจอ พระเอกรู้สึกเป็นห่วง เพราะเธอหายไปนานแล้ว แต่โทรไปโทรศัพท์นางเอกก็ปิดเครื่อง นางเอกพยายามหาทางออก ในตอนนั้นจู่ๆไฟในห้องก็กระพริบ นางเอกตกใจมากเธอวิ่ง และชนเข้ากับพระเอกที่มาตามหาเธอพอดี นางเอกกอดพระเอกแน่น อีกทั้งยังมีเสียงแปลกๆตามหลังมา มันน่ากลัวมาก พระเอกเดินเข้าไปดูปรากฏว่า มีคนลืมโทรศัพท์เอาไว้ และเสียงที่นางเอกได้ยิน ก็คือเสียงเรียกเข้าของโทรศัพท์ พระเอกรับสายบอกจุดที่ตั้งของโทรศัพท์ เจ้าของโทรศัพท์ขอบคุณและบอกว่าเขาจะเข้าไปเอาเอง หลังทำงานเสร็จพวกเขาก็ได้เงินมา แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเอาเงินไปเที่ยวที่ไหนดี สุดท้ายขอเจ้าของงานเข้าร่วมเทศกาลงานดนตรี เจ้าของงานบอกว่าเงินที่พวกเขาหามาได้ไม่พอซื้อตั๋ว นางเอกจึงขอร้องอ้อนวอนเขา พวกเธอทำงานหนักมาทั้งวัน สุดท้ายเจ้าของงานก็ใจอ่อน มอบตั๋วให้พวกเขาคนละใบ คืนนี้พระเอกออกมาคุยโทรศัพท์กับแม่ที่ระเบียง เขามองเห็นนางเอกที่เดินไปซื้อไอติมกลับมาพอดี ทั้งสองคนจึงแบ่งไอติมกินกันคนละครึ่ง นางเอกบอกว่า เธอรู้สึกว่าการแบ่งไอติมกันกิน จะช่วยทำให้อร่อยมากขึ้น น่าเสียดายที่เธอไม่มีน้อง นางเอกถามพระเอกว่าเขาเป็นลูกคนเดียวหรือเปล่า พระเอกบอกว่าเขามีน้องชายคนหนึ่ง นางเอกถามพระเอกว่าหน้าเหมือนกันไหม พระเอกตอบว่าเหมือนกันอยู่ นิสัยล่ะ พระเอกตอบว่าไม่เหมือน น้องชายของเขานิสัยดีมาก นางเอกถามต่อว่าเขากับน้องชายใครหล่อกว่ากัน พระเอกตอบว่าน้องชายของเขา นางเอกทำหน้าบึ้งใส่ ไม่ใช่สิ พระเอกหล่อที่สุดแล้ว พระเอกยิ้มออกมา น่าจะมีแค่นางเอกคนเดียวที่คิดแบบนั้น นางเอกเลยบอกเขาว่า ต่อให้คนอื่นจะคิดว่าน้องชายของเขาดูดีกว่า แต่สำหรับเธอแล้ว พระเอกดีกว่าน้องชายทุกอย่าง เธอจะคิดแบบนี้ตลอดไป ถ้าน้องชายของเขาได้100คะแนน พระเอกก็ต้องได้101คะแนน 1คะแนนนี้พิเศษมาก เพราะเธอจะเก็บเอาไว้ให้เขาเสมอ พระเอกยิ้มเขิน เขารู้สึกดีขึ้นจากคำพูดของนางเอก พระเอกบอกนางเอกว่าวันนี้ไอติมอร่อยมาก ครั้งหน้าเขาจะเลี้ยงเธอเอง ขณะเดียวกันเพื่อนอีก3คนก็กำลังเล่นเกมไพ่กันอย่างสนุกสนาน ระหว่างนั้นรุ่นพี่เชียนอุ๋ยได้ส่งข้อความหากู้หราน บอกว่าเขาชินกับการอยู่อังกฤษแล้ว ตอนนี้ยังได้ตามหาคนที่สำคัญเจอแล้วด้วย กู้หรานรีบปิดหน้าจอโทรศัพท์หนีเจียงเจีย เขารู้ว่าเธอจะต้องเสียใจแน่ๆ เฉยชัยพาทุกคนคุยเรื่องอื่น เจียงเจียบอกว่าเธอจะไปหยิบโค้กมาให้ทุกคนดื่มก็แล้วกัน เจียงเจียบอกนางเอกเรื่องที่รุ่นพี่มีแฟนแล้ว แต่เธอไม่ได้รู้สึกปวดใจอะไรมาก แค่ตกใจเพราะมันกระทันหัน ในตอนนั้นจู่ๆไม่รู้มีอะไรมาเข้าตาเจียงเจีย เธอขยี้ตา ภาพที่ออกมาจึงเหมือนกำลังร้องไห้ กวนฟางผ่านมาเห็นเขาพอดี เขานำเรื่องที่พบเจอไปบอกกู้หราน กู้หรานรู้สึกทุกข์ใจแทนเจียงเจีย หวังว่าพรุ่งนี้ตอนไปงานเทศกาล บรรยากาศภายในงานจะทำให้เจียงเจียมีความสุขมากขึ้น เทศกาลดนตรีไปชวนได้เริ่มต้นขึ้น ทุกคนต่างก็สนุกสนาน ได้ทำกิจกรรมหลายอย่างภายในงาน ทั้งร้องเต้นเล่นเกมวาดรูป ก็จบกันไปแล้วนะคะกับการสปอยตอนที่ 12-14 หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า